ผลงานติดวอลเปเปอร์วันนี้ครับ ก็ถ่ายให้ดูเป็นวิดีโอก่อนนะครับ ว่ามัน ลายนี้ก็สวยครับ จะเดินไปใกล้ๆอันนี้ติดเองกับ ลูกศิษย์ครับ ครับ ให้ดูทุกมุมครับ ใกล้ๆช้าๆให้ดูเป็นคลิปวิดีโอเลยครับว่าผลงานที่ผมติดกับลูกศิษย์เป็นยังไง โอเคนะครับ แล้วก็เอาออกมาห่าง โอเค